สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย FC ที่น่ารักนะคะ มาเจอกับพี่ใจไทยโยอีกแล้วนะคะ พี่ใจไทยโยก็จะพามาสรุปผลลาว VIP และลาวสตาร์ VIP กันวันที่ 12 นะคะก่อนจะไปสรุปแล้วก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋าโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็จะมาสรุปของวันที่ 12 กันเนาะพี่ใจก็ให้เด่นลาว VIP นะคะ 4 กับ 1 นะคะเพื่อนๆ4 กับ 1 เนาะ4 กับ 1 นะคะ เพื่อนรูด 40 ถึง 49 นะคะ 1 ก็ 10 ถึง 19 เนาะแล้วก็ผลออกมา 00310 นะคะ ก็เข้าที่ 1 นะคะเพื่อนๆขอโทษขออภัยนะพี่ใจโทรศัพท์อัปโหลดอันแรกจะเสียทุกครั้งเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอัปโหลดอันแรกจะเสียทุกครั้งเลย <laughs> บอกไว้ก่อน ทีนี้พี่ใจก็ต้องอัดใหม่ก็เลยเป็นมันต้องเป็นวงกลมไหมเนาะทีนี้เราก็มาดูผลสรุปของลาวสตาร์ VIP นะคะเพื่อนๆที่แรกลาว VIP เนาะอันนี้ลาวสตาร์ VIP เนาะพี่ใจก็ให้เด่นที่ 3 กับ 6 นะคะ3 กับ 6 ก็วิ่งรูด 30 ถึง 39 นะคะ 6 ก็ 60 ถึง 69 เนาะผลออกก็คือ41692 นะคะเพื่อน41692 เนาะก็เข้าที่ตัวกลับเนาะ1661 นะคะเพื่อน1661 เนาะแล้วก็อันนี้ก็เข้า 10 เนาะเข้าลาว VIP ก็เข้าลาวสตาร์ VIP ก็เข้านะคะ แต่เข้าตัวกลับเนาะแต่ว่าได้โต๊ดนะคะเพื่อนได้โต๊ดเนาะพี่ใจลงโต๊ดครั้งแรกพี่ใจลง 3 ตัวครั้งแรกในตารางก็คือพี่ใจบอกว่าตัวเด่นทั้งหมดในตารางคือสูตรที่พี่ใจคิด แล้วก็คัดเอาตัวที่ชนกันมา แล้วก็หยิบมาวางเป็นตารางเนาะมันก็ออกเนี่ยพี่ใจก็มาจับเนาะแต่มันออกพี่ใจไปจับ 461 ไงเพราะว่าพี่ใจว่าเด่น6 6 1รูดเนาะแต่ว่าไม่ได้กลับมันก็เป็นมันออก 461 แต่มันออก 416 เนาะเพื่อนๆก็เท่ากับโต๊ดใช่ไหมคะ อย่างนี้ก็โต๊ดใช่ไหมดีใจด้วยนะ ถ้าใครตามเนาะถ้าใครตามหรือใครมาลุ้นก็ดีใจด้วยค่ะนะคะ ต่อไปเราก็จะไปของน่าสงสารพี่ใจนะ <laughs> จะอัดคลิปทีนึง บ้านใกล้ตลาดใต้ติดถนนทั้งเสียงเพลงเสียงรถเพื่อนจ๋าไฟก็โอ้ยขอพูดนอกเรื่องเนาะสงสัยจะมีโชค3 ตัววันนี้ ก็สำหรับวันที่ 13 นะคะ พี่ใจก็ให้เด่นที่ 7 กับ 4 นะคะ นะ ชน 2 สูตรเลยเนี่ย แล้วก็ 70 ถึง 79 4 ก็ 40 ถึง 49 เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลาวสตาร์ VIP ก็ให้เด่น 6 กับ 8 แล้วก็นี่ค่ะ 60 ถึง 69 เนาะ แล้วก็ 8 8 ก็ 80 มาแล้วมาอีกได้นะเพื่อนๆ มาแล้วมาอีกได้นะคะ แล้วก็เผอิญว่าในตัวเด่นอยู่ในเนี้ย ในตัวเด่นที่มันมีตัวที่พี่ใจคิด 4 สูตรเนาะ แต่ละอันพี่ใจจะคิด 4 สูตร แล้วก็ถ้าเลขชนกันเยอะพี่ใจก็จะหยิบตัวนั้นมาเนาะ ปรากฏว่าเลขธูปปี่เซียะนะคะ เลขธูปปี่เซียะออกมา 617 617 ในนี้มี พี่ใจก็เลยเอามาจับวางดูนะเพื่อนๆ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะ เพราะว่าทำไมบางเลขธูปปี่เซียะก็คือธูปปี่เซียะพี่ใจก็บูชามาจากแม่น้ำหนึ่งอะนะ ธูปปี่เซียะแม่น้ำหนึ่งอะพี่ใจจุดทุกวันมันก็เข้า คือมันจะมีเลขที่โดนอยู่ในเนี้ยทุกวันพี่ใจ แต่วันนี้มันมี 3 ตัว แล้วพี่ใจก็เลยมาดูในตารางว่ามันตรงกัน พี่ใจก็เลยมาวางลองดูนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ หวังว่าจะเข้า 3 ตัวเหมือนเมื่อวานนะ ถึงจะเป็นโต๊ดก็พี่ใจวางครั้งแรกเนาะ พี่ใจวางครั้งแรกมันก็เข้าโต๊ดก็ถือว่าโอเคเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้พี่ใจก็ฝากผลงานไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมแล้วก็มาติดตามนะคะ พี่ใจก็จะสร้างสรรค์ตัวเลขสวยๆ แล้วให้เข้าทุกวันทุกวันเนาะ ก็อยากให้เข้าทุกวันทุกวัน ที่พี่ใจแยกไม่รวมเพราะว่าพี่ใจคิดสูตรดูแล้วว่ามันเข้าเนาะ 2 ตัวเนี่ยมันจะเข้าเห็นไหมเพื่อน มันจะเข้าใช่ไหมคะ มันจะเข้าเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะ ได้มีโชคมีลาภแต่ก็เล่นได้มีสตินะคะ แต่ถ้าได้รอบนึงแล้วก็อย่าไปทุ่มเทมากนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะหวังดีจากพี่ใจไทยพารวยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ทั้งหวยลาวพัฒนา แล้วก็น่าจะฮานอยน่าจะมีคนโชคดีแล้วเนาะ แล้วก็มาต่อด้วยลาว VIP และลาวสตาร์ VIP นะคะ สวัสดีค่ะ